ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
Have Fun เพจรับ refund เงินจากการเติมเกมผ่าน mobile นะครับผมได้เงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยหายห่วงด้วยประสบการณ์มากกว่า ห้า ปีครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin Summer War Chronicle Damien Saga และเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม ใครที่เสียดายเงินที่เติมเกมไปแล้วเนี่ยและอยากได้คืนนะครับผมติดต่อเลยครับ Have Fun ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
ได้แค่แอบดูอ่ะแอบดูแล้วกัน เพราะว่า pp จอนไม่เท่ากันครับ เฮ้ย มี ที วาย ว่ะ เดากิดพามครับ ไลกาดและ เนมันยาวีดีดเอาใครครับ เอาใครครับ ครับมา มิกมิกมา แอบดูแล้วกันนะ มิกมิกมา จัดไปครับ มิกซ์มิก โลดี้ใช้ได้ครับ เอาวะ มีไททันส์หนึ่ง ดี เอ ครับ เฮ้ย เฮอร์นันเดส เบอร์แคม และ เฟอร์ดินานด์ครับผม เอาใครครับ เอาใครครับ เฟอร์ดินานด์ขอบคุณครับ มาครับ บิลกี้ มา จัดไปครับ บิลกี้ จัดไปครับ บิลกี้ ตัวขวาสุด birthday ครับ เตเซเก คูมัน และ เฮ้ย เอริก ขันตรงหน้า คันตรงหน้า ครับจานหญิง จัดไปครับจานหญิงจัดไป จานหญิงแม่งมาทีไรกระตุกตลอดเลยเฮีย ซ้ำด้วยหนึ่งไอสัตว์ วีดิตซ้ำครับจานหญิง เบิร์กแคมป์และ เฮ้ย หน้ากลมๆเหมือนเปเล่เลยว่ะแต่เป็น สตอยขอบเอาใครครับจานหญิง สตอยขอบคุณครับสตอยขอบคุณ ของไมเชียงเมียงชายนะครับผม ตำแหน่งแล้วกัน ไมเชียงจัดไป เฮ้ยไอ้เฮียเดี๋ยวมี แอล ดับเบิลยู อ่ะ ไอสัตว์จอห์นบานโรนัลดินโญ่ ริวาโด ทีมชาติครับ ดูดวงตาหน่อย ขาวใสแบบนี้ไม่น่ารอด ตีวันโรด ทำไม เอาไข่ครับ มาครับของไดมอนด์ครับผม แหน่งครับผม ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ เอ้ยมาเอ้ย ชิบหายแล้วกูว่ามาแน่ครับเตรียมเฮได้เลยครับ ทีมชาติ เอาใคร ครับ เอาใคร ครับ เอาใคร ครับสกัด ขอบคุณครับผม เลขตัวหลังแล้วกันสี่ห้าหก จัดไป สุเอ้ยเฮียเก้าสิบห้าว่ะ แล้วเป็นไททันด้วยว่าหรือ birthday ว่าเหลืองๆมีห้าว่ะ อ่ะลุ้นได้เยอะครับถ้าเป็นไททันอาจจะไม่เยอะแต่ว่าถ้าเป็น birthday เนี่ยได้ครับ ได้นะ ดวงตาแล้วกันดูดวงตา อันนี้คือดวงตาเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย ปากดิ ใครวะเปิดแม่งเลยแล้วกัน เอ้ย ปุดกัดก็ยังดีปะเจ็ดแสนครับ ปุดกัดก็ยังดีนะโอเคอยู่ โอเคอยู่ แปดแสนแปดแสนเจ็ดแสนก็ยังดีครับทีมชาติ ลุ้นเนเธอร์แลนด์แล้วกันครับเวลกับสเปนผมว่าลุ้นยากว่ะ ตำแหน่ง เอส ที คาซิยาสบาเทนเอียนลัชเอาใคร ครับ เอาเลขตัวหลังแล้วกันว่าเต้เต้ครับ สามห้าเจ็ดไป สามศูนย์สองว่ะ แต่สามลุ้นได้อยู่ครับ สามศูนย์สอง ตำแหน่ง สามศูนย์สอง ซี บี เก้าสิบสาม บลองเฟอร์ดินานด์บูตาเกโย เอาใครครับของบักเต่าครับเอาตำแหน่งก่อนแล้วกัน เอส ที จี เค ซี บี โอ้ยยากเลย ไอสัตว์ ทีมชาติ เอส ที บราซิลไหม โอ้โห ออดินี่ คานาวาโลเช็คบาสเทนเอาใครครับ โอเคมาจัดไป สองสองสองไหม ปันซ่า ปันซ่าตองสอง ทีมชาติ สกอตแลนด์บราซิลโอ้โห อุ้ย ผมนึกว่าลิวันโดครับเก้าสิบสองแจ๊สซินโยครับ โอเคอยู่ไอ้เหี้ย แจ๊ไอ้เหี้ยผมนึกว่าลิวันโดผมเห็นบราซิลเก้าสิบสองผมนึกว่าลิวันโดครับ ไอ้เหี้ยแต่โอเคครับโอเค ไอ้เหี้ยเฮ้ยวันนี้เรทดีว่ะ ล้านหนึ่งครับไอ้เหี้ยแอบดูนะครับ จัดไปกราฟฟิตี้ แจ๊กับเลเอาเหรอเลเอาแล้วกันจ้ะ กราฟฟิตี้ เอ้ยแม่งเปิดแล้วจัดเกือบไม่ทัน แล้วกูจะป้องทำไมเนี่ย มีไททันหนึ่งตัวครับ ลอยคีลิงด็อกบาร์ครับ แล้วก็ซานเชสยิ้มหวานและ เฟอร์ดินานด์ครับผมทำไมเฟอร์ดินานด์มาบ่อยจังวะ เอาใครครับ เอาใครครับ จัดไปครับธนวัฒน์โจต้าทีเอสตัวใหม่เหรอเก่งอยู่นะโจต้าทีเอส มาวะ โอ้โหแล้วไททันซ้ำ เจอหลาด วิเอลี่โหไม่ได้เจอนานเลยวิเอลี่ และเอียโร่ครับเอาใครครับ เอาใครครับ เอาใครครับ ขอบคุณครับผม นายไลท์เอาค่ายิงไปเลยครับจัดไปไม่เอาดีกว่า ค่ายิงแม่งไม่มันแม่งกว้างเกิน ตำแหน่ง ไป ซี เอ็ม เฮ้ยมี อาร์ ดับเบิลยู อีกแล้วอ่ะ เอาว่ะไอ้เหี้ยเรทดีวันนี้ ซี เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู บี อาร์ ดับเบิลยู คาฟูดิ อาร์ ดับเบิลยู บี อะครับ บราซิลเนเธอร์แลนด์เยอรมันเอ้ย มัตเต เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาใครครับ ไอ้เหี้ยคาฟูก็แพงมัตเตก็แพงเอาใครครับ ไอ้เหี้ย เอาใครครับ ไอ้เหี้ย เรทดีวันนี้เรทดีจัดเลยครับไอ้เหี้ย มัตเตนะโอเค จอห์นเบสอะ <laughs> ตัวเท่าไหร่เนี่ยมัตเตตอนนี้ครับ สองล้านล้านห้าครับมัตเตอย่างเอาตำแหน่งก่อนแล้วกันขอให้โชคดีครับดงฮี จัดไปตำแหน่ง ซี เอ็ม แต่ ซี เอ็ม เหมือนจะเป็นการ์ดไททันนะ ซี เอ็ม เหมือนจะเป็นการ์ดไททันนะครับผม อาร์ บี นี่น่าจะซาเนติ ทีมชาติ อังกฤษ เจอหลาดซาเนติบูตาเกโยเอาใคร ครับ ก็ต้องเจอหลาดปะ เอ้ยขอบคุณครับหนึ่งร้อยบาทขอบคุณสำหรับนายไลท์เนี่ยครับผมคือก็โอเคอยู่มาเตแพงครับตัวนั้นเจอหลาดนะโอเคขอบคุณครับ เลขตัวหลัง เจ็ดแปดเก้าจัดไป สามสองสองว่ะเฮ้ยถือว่าลุ้นได้อยู่ครับสามสองสองครับ ทีมชาติมาเลย แล้วแม่งซ้ำไปตัวหนึ่งด้วยนะ เอาว่ะเลขสองแม่งมีบราซิลอีกแล้วว่ะเลขสามฝรั่งเศสเหรอ ใครวะ เลอลองบ้องเหรอเฮ้ยแต่เลขสองมีบราซิลอีกแล้วครับ ตำแหน่ง แอล บี เหรอคาร์ลอสปะ โอเคก็โอเคอยู่นะคาร์ลอสครับ เอาใครครับน่าจะต้องคาร์ลอสปะ คาร์ลอสเออเลอลองบ้องไม่ถึงแสนด้วยซ้ำครับ ตัวละสามแสนนี่ตำแหน่งแล้วกันกระดอเพชร ไป C A M S T C B โหไอ้เหี้ยตำแหน่งเตรียมแตกได้เลยครับ เลขตัวหลัง เอาใครครับ เอาใครครับ หรือว่าสุ่มไปเลยครับ กระดอเพชร มาร์ค จัดไปครับ มาร์ค จัดไป โรเบโตคาร์ลอสแบบไม่ไททันครับ ปีเตอร์เช็คแบบไม่ wc และ ซาบี้เฮอร์นันเดสแบบไม่ไททันเอาใคร ครับ เอาใคร ครับ <laughs> ซาบี้ครับ เอาวะคิวคิว บ๊อบบี้มัวไปหนึ่ง คาร์ลอสไปสองและ ปีโลไม่ก็มุลเลอร์ครับเอาใครครับคิวคิว เอาใครครับมุลเลอร์พี่เกลิกครับ เก้าแปดเก้าห้าเก้าเจ็ดจัดไป ค่าวิ่ง เก้าสองแปดเก้าเจ็ดเจ็ดมึงพิมพ์ จี จี รอได้เลยครับ สามสามหนึ่ง เอ้ยแต่ก็ยังดีนะ ยังมีเอริกคันโตนาแต่ก็ไม่ค่อยแพงแล้วครับแต่คาฟูเนี่ยแพงแต่ซ้ำ เอาใคร ครับ แล้วคันโตนามันก็ไม่มา birthday วะมา birthday ดูดีกว่าเยอะเลยเอาตำแหน่งแล้วกัน จัดไปครับเวเวอร์ เอส ที เอส ที เฮ้ยมีหนึ่ง ซี เอฟ ว่ะ มีหนึ่ง ซี เอฟ ครับผม ทีมชาติไม่เอาอิตาลีนะ ฝรั่งเศสคันตรงหน้า เอาใคร ครับ ก็ต้องคันตรงหน้าป่ะแบบนี้ครับหรือว่าอยากได้พี่เกริกหรือว่าถ้าอยากได้พี่กบก็คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ โอเคคันหน้านะโอเคครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ ศูนย์สองหนึ่ง <laughs> น้อยจัง ศูนย์สองหนึ่ง ตำแหน่ง จี บี เหรอเฟอร์ดินานด์เนี่ยดิคูมันครับ ไอ้เหี้ยนี่แก๊งเนเธอร์แลนด์นี่ว่ะเอาใครครับก่อนฮะ ผมนี่ถึงกับยืนขึ้นเลยครับ เอาวะมีไททันวะช็อตฮามีไททันวะ ลูนี่ครับ ปีโล และ เฮ้ย เฟอร์ดินานว่ะเอาว่าแต่ว่าเด็กแมนยูครับ เด็กแมนยูได้พี่เฟอร์ก็โอเคอยู่นะเด็กแมนยูครับแอบดูแล้วกันนะก็อดจิลล่าครับ จัดไปครับก็อดจิลล่าจัดไป อยู่ในจอแล้วครับก็อดจิลล่า มาว่ะมีหนึ่งไตตันครับผม เจ้ากิดก็ออกบ่อยนะ ไคเวิร์ดและ โรแบร์โตคาร์ลอสว่ะเอ้ย ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ โรแบร์โตคาร์ลอสว่ะ จัดไปครับจอร์จเย็นจัดไปจอร์จเย็น มาว่ะจอร์จเย็นซ้ำไปหนึ่งไททันหนึ่งครับจอร์จเย็น ดูซ้ำก่อนเลยวานเดอซาพามครับ ชไมเคิลครับเฮ้ยนี่มันเน้น จี เค ตัวกลางเป็นคาซิยาสนี่สวยเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ซีดานปะ โอเว่นซีดาน บาเทนควยเอ้ยไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยได้ไงโอเว่นอ่ะผมจำข้างๆถ้วยมันได้ครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ มาครับบักฟิลแอบดูครับ หนึ่งไททันว่ะบักฟิลด็อกบ้าครับลิงเขียวลอยคีน ลิวาโดครับไอ้เหี้ยลิงเขียวโรนัลดินโญ่และ ฟิลิปลามครับฟิลิปลามเอาใครครับฟิลิปลามโอเคชาติแล้วกัน จัดไป เฮ้ยบราซิลอะ ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นี่มีแค่แจ๊ะกับกาลินชานะขอให้เป็นแจ๊ะนะครับผม ไอ้เหี้ย ซี บี อิตาลีก็มีมาลดินีด้วยนะขอให้เป็นแจ๊ะกับเมาครับ แจ๊ะว่าเอ้ยอย่างเอาครับ แจ๊ะเซียนโย ไอ้เหี้ยเลดดีว่ะวันนี้ครับแพ็ค ICON ไอ้เหี้ยเรทดีครับล้านสามครับเรทดี เลขตัวหลังแล้วกันครับ จัดไป ศูนย์สองสองว่ะไอ้เหี้ย โรเบโตคาร์ลอส เฟอร์ดินานด์ คูมันปีแลนไอ้สัตว์ ตำแหน่ง เอาว่ะ L M C F F S T L M ใครวะ ใครวะยัดแม่ L M ปีแรดเหรอ เลขตัวหลังครับ ปีแรดเหรอ เฮ้ย ซี เอฟ เก้าสิบสี่ว่ะ พุทกัตโยฮันคราฟ สองตัวครับ พุทออคราฟ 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 เอาตำแหน่งแล้วกันครับ จัดไปครับคุณโอ๊ตปาจิงโกะ ทำไมมันเบ้แบบนั้นวะน่ะแต่มีเก้าสิบห้านะครับตัวตรงกลางเก้าสิบห้านะเอาผมลืมไปว่ามันใน Discord นี่หว่าไอ้เหี้ย ตัวตรงกลางเก้าสิบห้านะครับผมทีมชาติดิ เยอรมันสิ <laughs> เละชิบหายเฮ้ย ตัวซ้ายเป็น ซี เอฟ หรือว่า ซี บี วะ ถ้า ซี เอฟ นี่ เดลเบโลไททันนะครับผม ซี บี วะ เอาใครครับคุณโอ๊ตปาจิงโกะ เอาใครครับ เลขเจ็ดบราซิล เอส ที อ่ะ จัดไป สองสามศูนย์วะไอ้เหี้ยไม่น่ารอด ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม เก้าสิบสาม ไอ้วะ ริวาโดบัตโจเอเซียนเอาใครครับไม่ต้องถามหรอก <laughs> อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า